เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมไพ่เดียวกัน แต่แม่นไม่เหมือนกันอ่าความแม่นยำไม่เหมือนกันสงสัยไหมคะ มาไขคำตอบไปพร้อมกันในคลิปนี้ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังคลิปนี้นะคะอ่าแบ่งเป็นสามกรณีค่ะ ยกตัวอย่างเคสลูกดวงท่านนี้นะคะอ่าอาจารย์คะ หนูจะสอบได้คณะนี้ไหม หนูจะสอบเข้าคณะนี้ได้ไหม เปิดไพ่มาปางแห่งความสำเร็จ พระเจ้าช่วย องค์พ่อประทานพร ขอบคุณองค์พ่อมากๆที่ประทานพรแห่งความสำเร็จ คือใจอะไปแล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อว่าตัวเองจะสอบเข้าคณะนี้ได้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อมั่นมากๆว่าจะสอบเข้าคณะนี้ได้ ก็เลยตั้งใจอ่านหนังสือค่ะ ใช้แรงกายทุ่มเทในการอ่านหนังสือ เพราะฉันได้ละกำลังใจมีแล้วไง กำลังใจจากไพ่มีแล้วไง ว่าฉันจะประสบความสำเร็จ กำลังใจมีมีแล้วอ่ะไปแล้ว เจ็ดสิบ ค่ะ ที่เหลือก็ใช้แรงกายอ่านหนังสือมุ่งมั่นในการเตรียมสอบเข้ามหาวิทยาลัยคณะนี้ กลุ่มคนที่สอง เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง หนูจะสอบได้คณะนี้ไหมคะอาจารย์ เปิดไพ่ออกมา อ้าว ได้ปางสำเร็จเหมือนกัน ปางแห่งความสำเร็จ สำเร็จค่ะ จะสอบเข้าได้ แต่ความรู้สึก ห้าสิบห้าสิบ จะได้เหรอวะ ฉันเนี่ยนะจะสอบได้ เนี่ยเกิดความลังเลสงสัย ไม่มั่นใจในตัวเองแล้วนะคะ ความไม่มั่นใจเนี่ยก็คือเป็นบ่อกเกิดให้ไพ่ออกมาไม่แม่น คุณอาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้นะคะ กรณีที่สาม เปิดไพ่ออกมาได้ปางแห่งความสำเร็จเหมือนกันค่ะ กลุ่มพวกนี้จะเชื่อเลย ฮะ องค์พ่อประทานพร ฉันมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันเชื่อเลย แบบว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ฉันเชื่อว่าองค์พ่อประทานพร ยังไงฉันก็สอบเข้าที่นี่ได้ ยังไงฉันก็สอบเข้าคณะนี้ได้ มั่นใจเลย แต่การกระทำไม่สอดคล้อง ความเชื่อบวกกับการกระทำต้องสอดคล้องกันเหมือนกรณีแรกคุณถึงจะประสบความสำเร็จ ความเชื่อบวกการกระทำไม่สอดคล้องก็จะเป็นโอเค ฉันเชื่อนะ แต่ฉันก็ใช้ชีวิตแบบตามสบาย สบายๆ ฉันก็ไม่ได้อ่านหนังสือ ฉันก็ไม่ติว แบบนี้ใครจะช่วยไหวคะ ถ้าคุณเป็นองค์เทพนะคะ คนที่จะยื่นมือเข้ามาช่วย หนึ่งแหละ คุณต้องดูก่อนว่าคนคนนั้นน่ะ เขาได้ช่วยเหลือตัวเองแล้วหรือยัง ถ้าเขาได้หมั่นเพียรเขาทำเต็มกำลังเขาสุดเต็มที่แล้ว นั่นแหละค่ะ องค์พ่อยื่นมือเข้ามาช่วยแน่นอนค่ะ สิ่งแรกที่จะแม่นหรือไม่แม่นคือความเชื่อ ความเชื่อค่ะ คุณเชื่อว่าคุณทำได้ คุณทำได้ ถ้าคุณเชื่อว่าคุณทำไม่ได้ คือไม่ได้ค่ะ อันดับแรกคือความเชื่อ ต้องเชื่อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ ไม่ได้เชื่อแบบลังเลสงสัย เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะคะ ดังนั้นแล้วทำไมไพ่ถึงออกมาแม่นกับไม่แม่น แม่นสำหรับคนที่เชื่อและลงมือทำสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน ไม่แม่นสำหรับคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง เกิดความลังเลสงสัย และไม่แม่นสำหรับกลุ่มคนที่เชื่อแบบงมงาย เชื่อแต่ฉันไม่ลงมือทำอะไรเลย การกระทำไม่สอดคล้องแบบนี้ไพ่ออกมาเท่าไหร่ก็ไม่แม่นค่ะ นะ ฝากไว้ค่ะ สำหรับใครนะคะที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ทักมาได้เลยค่ะ อินบ็อกซ์เข้ามาได้เลยนะคะ